สวัสดีครับคนไทยกับผมลุงอ้อนหัวใจดินและราย thai roaming เช่นเคยครับคอนเทนต์ที่จะพาทุกคนมาบันทึกเรื่องห้วงเวลาในยุครัตนโกสินทร์ไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคคลสถานที่วัฒนธรรมสิ่งปลูกสร้าง วัต วัตถุอะไรต่างๆหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดในยุครัตนโกสินทร์ที่น่าสนใจผมจะพาทุกคนมาบันทึกห้วงเวลาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ และในวันนี้นะครับผมอยู่ที่ย่านเยาวราช ย่านชุมชนชาวจีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่เยาวราชนี่ก็มีสิ่งต่างๆมากมายที่เราให้เราได้มาเรียนรู้แล้วนะครับ และที่นี่นอกจากศาลเจ้าจีนก็มีวัดที่เป็นที่ น่าสนใจและควรศึกษานอกเหนือ จากวัดไตรมิตรก็มีที่นี่แหละครับที่ผมอยู่นี่ก็คือวัดสัมพันธวงศ์หรือวัดเกาะครับ ที่วัดเกาะนี้มีความน่าสนใจ อย่างหนึ่งนั่นคือพระอุโบสถมีสามชั้นครับเป็นแห่งเดียวในประเทศและที่นี่ก็มีบุคคลบุคคลหนึ่งที่ มีความคนให้ความเคารพนับถือ สักการะมากนั่นคือแม่ชีบุญเรือนเติงโตงบุญเติมนะครับ ท่าน เป็นใครมาจากไหนและประวัติวัดเป็นยังไงไปเรียนรู้พร้อมกันครับ ผมมาในย่านเยาวราชครั้งนี้เป็นความตั้งใจอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมจะมาวัดวัดหนึ่งหลังจากที่ผมเคยทำเรื่องราวถนนเยาวราชและเรื่องราววัดไตรมิตรไปแล้ว บนถนนเยาวราชยังมีวัดอีกวัดหนึ่งครับที่น่าสนใจในเรื่องราวของวัด วัดที่พูดถึงก็คือ วัดสัมพันธวงศารามวรวิหารหรือวัดเกาะครับ วัดสัมพันธวงศารามวรวิหารเดิมเป็นวัดราชมีนามว่าวัดเกาะ หลักฐานในการสร้างวัดแต่เดิมไม่ปรากฏว่าท่านผู้ใดเป็นผู้สร้างทราบแต่ว่าเป็นวัดโบราณมีมาแต่สมัยพระนครศรีอยุธยาเป็นราชธานี เดิมมีคลองคูล้อมรอบวัดเชื่อมต่อจากแม่น้ำเจ้าพระยาจึงเป็นที่มาของการเรียกชื่อว่าวัดเกาะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อได้สร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานี สถาปนาราชวงศ์จักรีแล้วนะครับ พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์บูรณปฏิสังขรณ์วัดต่างๆใหม่หลายวัด ในส่วนของวัดเกาะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ซึ่งเป็นพระภาคินัยต้นราชกุลมนตรีกุล ดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ทั้งวัด แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวง พระราชทานนามว่าวัดเกาะแก้วลังการาม ต่อมาในรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดเกาะแก้วลังการาม แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนามเปลี่ยนนามวัดว่า วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแห่งสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ผู้ทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ ในสมเด็จพระศรีสุริเยนทรามาตย์ พระบรมราชชนนีของพระองค์ เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการสถาปนาวัดนี้ให้งดงามมีเกียรติประวัติ เพื่อจักให้เกิดปิติปราโมทย์แก่ผู้สืบสกุล ในเมื่อได้ทราบว่าบรรพบุรุษบุพการีของตนได้สร้างกุศลไว้ เป็นเหตุชักจูงศรัทธาปสาทะให้เกิดแก่พระประยูรญาติต่อไป ในรัชกาลที่เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้วัดสัมพันธวงศ์อัญเชิญพระปรมาภิไธย พปร ประดิษฐานที่หน้าบันพระอุโบสถหลังใหม่ครับ ศาสนสถานภายในวัดสัมพันธวงศ์ที่โดดเด่นมากนั่นคือพระอุโบสถ ปูชนียสถานและถาวรวัตถุสำคัญยิ่งในวัดที่สูงและใหญ่ที่เห็นกันโดยทั่วไปก็เห็นจะมีแต่พระเจดีย์เท่านั้นนะครับ ไม่มีที่วัดไหนและวัดใดในประเทศไทยที่มีพระอุโบสถทั้งกว้างใหญ่ยาวและสูงถึงสามชั้น เว้นแต่วัดสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครที่ได้สร้างไว้ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก และยังไม่มีวัดอื่นทำได้ถึงปัจจุบัน พระอุโบสถสามชั้นมีลิฟต์ขึ้นลง มีความกว้าง สามสิบเก้า เมตร และยาว ห้าสิบเจ็ด เมตร เป็นเรือนทรงไทยจตุรมุข สร้างมณฑปยอดปราสาทเป็นจุดสูงสุดอยู่ตรงกลาง ทำให้มองเห็นแต่ไกล เป็นแลนด์มาร์คของย่านไชน่าทาวน์อีกจุดหนึ่งครับ พระอุโบสถหลังใหม่สร้างแทนหลังเก่าที่ไม่สามารถบูรณะซ่อมแซมได้ตามเดิม ได้รวมสิ่งปลูกสร้างที่แยกกันมารวมไว้ในอาคารหลังเดียว แต่แบ่งประโยชน์ใช้สอยแตกต่างกันออกไป ชั้นบนสุดเป็นพระอุโบสถ ชั้นที่สองเป็นศาลาการประเรียน และชั้นล่างใช้เป็นโรงเรียนก็ได้ หรือห้องสมุดก็ได้ ก่อนที่จะมีพระอุโบสถใหญ่ดังที่เห็นในปัจจุบัน เท้าความไปเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ พระมหาราชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ในครั้งนั้น ทำเรื่องคณะสงฆ์และรัฐบาลตามลำดับ ขอพระบรมราชานุญาตรื้อพระอุโบสถ พระวิหารและพระเจดีย์เก่า พร้อมกับขออนุญาตสร้างพระอุโบสถวิหารการประเรียนเป็นอาคารแบบจตุรมุขทรงไทยสามชั้น มีมณฑปทรงปราสาทยอดอยู่บนหลังคาชั้นสูงสุดขึ้นมาแทน เมื่อได้รับอนุญาตตามลำดับ จึงเชิญจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นมาเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที ภายในอาคารสามชั้น ส่วนพระอุโบสถที่อยู่ชั้นสาม มีพระประธานประจำพระอุโบสถสององค์ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างในสมัยอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์ครับ องค์บนสุดมีพระนามว่าพระพุทธนาราชพระทศพล ส่วนองค์รองลงมามีนามว่าพระพุทธศรีสุทธิสัมพันธ์ ส่วนชั้นสองที่เป็นศาลาการประเรียนใช้ทำพิธีสงฆ์ทำบุญทั่วไปให้ญาติโยม มีพระประธานปางมารวิชัยจากวิหารเดิมประดิษฐาน โดยเฉพาะพระประธานองค์เล็ก จะบรรจุพระสรีรางคารของสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีไว้ครับ วัดสัมพันธวงศ์นอกจากจะมีอุโบสถสามชั้นที่เป็นสิ่งสำคัญแล้วนะครับ ที่วัดนี้ยังมีบุคคลอีกคนหนึ่งที่มีความสำคัญคู่กับวัดมานาน และเป็นที่เลื่องลือมาก นั่นคือแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมครับ แม่ชีบุญเรือนเป็นฆราวาสท่านหนึ่งนะครับ ที่เมื่อครั้งยังมีชีวิต ท่านเป็นคนที่มีจิตใจเป็นกุศล ชอบการทำบุญและช่วยเหลือผู้อื่นเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังชื่นชอบในด้านวิปัสสนากรรมฐาน บำเพ็ญเพียร จึงได้มาฝึกวิปัสสนากรรมฐานอย่างจริงจังที่วัดสัมพันธวงศ์กับท่านเจ้าคุณพระมหารัชมังคลาจารย์ หลวงปู่เทศ อดีตเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ในตอนนั้น แล้วคุณแม่บุญเรือนก็ได้บวชเป็นชีอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วย แม่ชีบุญเรือนฝึกวิปัสสนากรรมฐานเป็นผู้ทรงศีลที่เคร่งครัดมาก จนท่านฝึกสำเร็จถึงขั้นอภิญญาห้า ช่วงที่แม่ชีบุญเรือนอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์ก็ได้ปฏิบัติตนเป็นอย่างดี ช่วยเหลือผู้คนทั่วไปมากมายในเรื่องการรักษาโรค ด้วยแม่ชีบุญเรือนท่านมีวิชาการนวดรักษาโรคติดตัวมา การรักษาโรคของแม่ชีบุญเรือนเป็นการรักษาฟรีไม่คิดเงินแต่อย่างใดนะครับ ทำให้มีผู้เลื่อมใสนับถือแม่ชีบุญเรือนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ จนกระทั่งวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด แม่ชีบุญเรือนก็ได้ละสังขารจากไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บส่วนตัว ทางวัดสัมพันธวงศ์ได้สร้างเรือนพิพิธภัณฑ์แม่ชีบุญเรือน เพื่อเป็นเกียรติและระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้เคยปฏิบัติไว้ที่วัดสัมพันธวงศ์ครับ ทั้งยังให้ประชาชนทั่วไปได้ไปกราบสักการะขอพรรูปหล่อของแม่ชีที่พิพิธภัณฑ์ นอกจากรูปหล่อแม่ชีบุญเรือนแล้ว ก็ยังมีภาพถ่ายเรื่องราวของแม่ชีและชุดที่แม่ชีได้ใส่ในขณะยังมีชีวิตอยู่ให้ชมครับ มีเสียงคำร่ำลืออย่างมากว่ามีผู้มาไหว้สักการะแม่ชี แล้วขอพรขอความช่วยเหลือ เมื่อกลับไปก็ได้สมหวังดังที่ขอแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามครับ วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร เรียกสั้นๆว่าวัดสัมพันธวงศ์หรือชื่อเก่าคือวัดเกาะ เป็นอีกสถานที่หนึ่ง เรื่องราวหนึ่งที่ line thai roaming ขอบันทึกเป็นห้วงเวลาในยุครัตนโกสินทร์ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นบันทึกส่งต่อให้รุ่นต่อไปได้เรียนรู้ หากใครได้ไปแถวเยาวราช พอมีเวลาก็เข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในวัด แล้วก็อย่าลืมไปกราบแม่ชีบุญเรือนกันด้วยนะครับ สถานที่ดีวัดดีที่อยากบอกต่อ เอาละครับนั่นนะครับก็คือเล็กๆน้อยๆจากบันทึกห้วงเวลา ในยุครัตนโกสินทร์กับวัดสัมพันธวงศ์หรือวัดเกาะที่เยาวราชกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ความรู้นะครับ ใครมีเวลามาแถวเยาวราชก็ มากราบสักการะพระประธานที่พระอุโบสถกัน แล้วก็เดินชมดูพิพิธภัณฑ์ แล้วก็มากราบสักการะแม่ชีบุญเรือนกันด้วยนะครับ มาขอ พรจากท่าน ให้กับชีวิตของเรานะครับ เอาละครับสำหรับครั้งนี้ก็คงหมดแล้วครับ และถ้ามี โอกาสไปที่ไหนอีกก็ขอติดตามกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกำลังใจเช่นเคยครับ กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ บอกต่อๆกันถึงบันทึกห้วงเวลาไดอารี่เล่มนี้นะครับ line thai roaming เอาละครับทุกคนครับ ครั้งนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับคนไทย